ช่วยพี่ยกเก้าอี้สองตัวนี้นั่นแหละ สวัสดีครับ
ปกติผมทำงานเซเว่นนะครับ
อ๋อเหรอ อ๋อคือวันว่างๆก็คือจะมา
ใช่ ใช่วันหยุดก็มา
โอ้เก่งเนาะแล้ว
มาก็
เฮ้ยคือคือพี่รู้สึกซึ้งนะ เพราะว่าคุณเป็นคนน่ารักมาก พี่ก็เลยอยากจะลองให้รางวัลกับน้อง
ถ้าใครที่ได้ติดตามกันมาตลอดก็พอจะทราบกันดีสำหรับเบื้องหลังของครูเดวิดวิลเลียม ซึ่งก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เคยสู้ชีวิตสู้ความยากจนมามาก จนมีวันนี้ได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงความสามารถและความอดทนของตัวเอง ทั้งนี้ครูเดวิดก็เป็นอีกหนึ่งชาวต่างชาติที่ออกตัวรักประเทศไทยแบบมากๆคนหนึ่ง และก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าโฆษณา Apple ด้อยค่าประเทศไทย จนครูเดวิดออกหน้าปกป้องประเทศไทย และจากเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ทำให้ชีวิตของครูเดวิดเปลี่ยนไป จนต้องออกมาประกาศนับเวลาถอยหลังออกจากวงการอินฟลูเอนเซอร์อีกสองปี เลิกทำคอนเทนต์ทุกอย่าง เพราะตนเองรู้สึกเหนื่อยมากๆแล้ว ยอมรับว่าตั้งแต่ที่มีดราม่า Apple ตนเองมีศัตรูเพิ่มเยอะมากขึ้นจริงๆ และรู้สึกได้ว่ามีคนเกลียดเพิ่มขึ้นมาก
คือพี่ต้องสารภาพว่านี่คือคลิปที่ถ่ายยากที่สุดที่พี่เคยพยายามถ่ายมาก่อน คือพี่ถ่ายมาตอนนี้สิบรอบอะไม่รู้ว่าอันนี้จะได้หรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่ พี่อยากจะบอกทุกคนวันนี้คือ พี่ประกาศเลิก ขออนุญาตเลยนะฮะ ทำคอนเทนต์ทั้งหมด ภายในอีกสองปีนี้ นี่คือสองปีสุดท้าย ของพี่ หลังจากนั้นพี่จะหายไปเลยถาวร ไม่ปิดช่องนะฮะแต่หายไปเลยถาวร แล้ววันนี้พี่จะพยายามไม่ร้องไห้ แล้วพี่ต้องรบกวนสื่อจริงๆ ถ้าพี่ร้องไห้ไม่ต้องเอาหน้าพี่ไปลงนะฮะ เพราะว่ามันอาย แต่แต่คือสิ่งสิ่งที่พี่อยากจะพูดในวันนี้คืออะไรรู้ไหม พี่เหนื่อย พี่เหนื่อยกับความกดดัน ที่พี่เจอ ในการทำอาชีพนี้ จริงๆ คือพี่ขอเนี่ยเริ่มด้วยด้วยคำว่าขอบคุณก่อนดีกว่า ขอบคุณคนไทย ขอบคุณคนดูทุกคน ที่ทำให้พี่มีวันนี้ได้ คือถ้าเราวนกลับไปใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นในยุคที่พี่สอนภาษาอังกฤษปีนต้นไม้สอนภาษาอังกฤษคนก็ดูพี่ หรือมาทำคอนเทนต์ reaction ที่พี่ทำหรืออะไรที่เพื่อสังคมที่พี่ทำตอนเนี้ย คนก็ดูพี่ แต่พี่จะมาอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงพี่อยากจะเลิก คือเธอรู้ไหม ว่าหลังจากประเด็น Apple เกิดขึ้นเนี่ย คือพี่รู้ตัวเลย อันนี้ขออนุญาตพูดจริงๆ ว่าศัตรูพี่เยอะมากตอนเนี้ย คนที่เกลียดพี่มาก จากเดิมมันไม่ได้เป็นแบบนั้น พี่รู้สึกได้เลยอะ ตอนนี้เยอะมากจริง แล้วพี่รู้สึกได้ถึง ความรู้สึกคือความรู้สึกของพี่คือ คนที่รอทำทัวร์ เยอะมาก คือคนที่รอดูรอจ้องพี่ว่าจะพลาดเมื่อไหร่จะได้ด่าเยอะ แล้วเธอรู้ไหมมันเครียด มันเครียด คือพี่จะยกตัวอย่างให้คุณง่ายๆ ล่าสุดพี่ทำคลิปเพื่อปกป้องแล้วช่วยเหลือคุณป้าคนหนึ่งที่ลูกโดนรถชน แล้วพี่เอาเงินตัวเองเนี่ยไปให้เขา เพราะว่าจำเลยยังไม่จ่าย
ล่าสุดครูเดวิดได้เปลี่ยนมาทำคอนเทนต์วัดใจไรเดอร์ โดยตั้งใจอยากช่วยเหลือสังคม ซึ่งเป็นการขอความช่วยเหลือจากไรเดอร์ส่งอาหาร และก็ได้รับการตอบกลับความช่วยเหลืออย่างดีเช่นกัน
อ้าวทุกคนวันนี้พี่กำลังจะสั่งของใช่ไหมซึ่งนี่คือของกินโง่ๆเลยนะฮะแต่ว่าพี่อยากจะวัดใจคนส่งของว่าเขาจะยอมช่วยพี่หรือไม่นะฮะคือพี่จะบอกนางว่าพี่ปวดแขนมากทุกคนนึกออกไหมฮะแล้วคือแบบเฮ้ยยกของไม่ไหวต้องยกไปศูนย์กลางของหมู่บ้านแล้วถ้าเขาช่วยพี่ยกเนี่ยพี่จะให้รางวัลกับเขาอย่างแน่นอน
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่ส่งของให้ผมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับพี่ครับผมมีเรื่องจะรบกวนพี่นิดนึงนะครับเออตอนพี่มาพี่รบกวนผมยกของแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะพอดีว่าผมปวดแขนมากผมต้องส่งของไปที่ศูนย์กลางนะครับแป๊บเดียวสักสามนาที
ได้ครับ
พี่สะดวกไหมฮะ
ครับครับผมได้ครับผม
ได้ใช่ไหมขอบคุณมากครับพี่โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับอ้าวทุกคนพี่รอนางอยู่นะใกล้ถึงแล้วนะฮะใกล้ถึงแล้วตอนถามเขาใช่ไหมว่าเขาช่วยเราได้ไหมเนี่ยคือนางรีบบอกว่าได้คือพี่บอกเลยว่าน่ารักมากแล้วสิ่งที่พี่จะให้นางทำคืออะไรรู้ป่ะช่วยพี่ยกเก้าอี้สองตัวนี้นั่นแหละ สวัสดีครับ น้องสวัสดีครับพี่รบกวนน้องได้ไหม
ได้ครับ
พอดีต้องต้องยกเก้าอี้สองตัวนี้ไปขับเฮาอะ
ไปไปตรงไหน
น้องสะดวกมาตรงตรงเนี้ย
โอ้ได้ครับ
แป๊บเดียวน้องน้องสะดวกนะพี่รบกวนนะขอบคุณมาก
ฮัลโหล เฮ้ยผมเอฟ
ครับ
ซี พี่เนี่ย
อะไรนะ
ผม เอฟ ซี พี่เนี่ยผมดูคลิปพี่
อ๋อเคยดูเหรอ
ใช่
อ๋อขอบคุณครับ
พี่กาแฟเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมโอเค น้องเป็นคนที่ไหน
อ๋อผมเป็นคนเชียงใหม่หางดงเนี่ยครับ
เชียงใหม่เหรอน้องส่งแกร็บมากี่ปีละ
ผมเพิ่งส่งมาห้าเดือนเองครับ
ห้าเดือนแล้วเป็นยังไงเหนื่อยไหมหนึ่งถึงสิบให้ความเหนื่อยเท่าไหร่
ให้อ่าแปดแปดถึงเก้านะ
แปดเลยเหรอแล้วแล้วปกติน้องส่งวันละกี่ชั่วโมงอ่ะ
ปกติผมทำงานเซเว่นนะครับ
อ๋อเหรออ๋อคือวันว่างๆก็คือจะมา
ใช่ ใช่วันหยุดก็มาครับ
โอ้เก่งเนาะแล้วแล้วคือส่งแกร็บเสาร์อาทิตย์สี่ห้าชั่วโมงแล้วก็สุดท้ายก็คือไปทำจันทร์ถึงศุกร์
มาก็ ทำเลี้ยงครอบครัวเนี่ยแหละครับ
เลี้ยงครอบครัวใช่ไหม
ใช่
อืมโอ้พี่ก็เหนื่อยเนี่ยขอพักก่อน <laughs> น้องไม่เหนื่อยเหรอ
<laughs>
โอ้ยแข็งแรงกว่าพี่เยอะอ้าวไปแล้วความฝันน่ะน้องมีไหมแบบสิ่งที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เราฝันว่าอยากได้สิ่งนี้หรือว่าเราฝันแบบเรื่องชีวิตตัวเองว่าสุดท้ายเราตั้งใจทำงานขนาดนี้เพื่ออะไร
ทำงานแบบเออเวลาเราแก่มาเราจะได้มีเงินใช้อะไรเงี้ย
อืมอ่ะเอาแค่แค่ตรงเก้าอี้นี้พอละเดี๋ยวเพื่อนพี่จะมาเอาไหวไหมเนี่ยเหนื่อยไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวเพื่อนพี่มาเอา
คลิปนี้เมื่อครูเดวิดได้พูดคุยถามไถ่จนได้รู้ว่าไรเดอร์สู้ชีวิตคนนี้มีความฝันที่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับใครบางคน แต่ครูเดวิดไม่มองผ่านช่วยสานฝันนั้นจนทำให้ไรเดอร์ถึงกับมีน้ำตา
น้องก็คงสังเกตกล้องเนาะ
อ๋อ
ว่าพี่ถ่ายคลิปอยู่น้องไม่ติดใช่ไหม
อ๋อไม่ติดครับ
อ่ะน้องรบกวนมานั่งกับพี่หน่อยได้ไหม คือจริงๆวันนี้พี่อยากจะถ่ายคอนเทนต์ วัดใจคน
ฮะ
สักนิดหนึ่งประมาณนี้ฮะว่า ถ้าสมมติว่า เราขอคนที่เราไม่รู้จักคือตอนน้องตกลง น้องไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือว่ารู้
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้เห็นเห็นใครโทรมาก็ไม่รู้ถูกไหมแล้วก็
ใช่
เฮ้ยคือคือพี่รู้สึกซึ้งนะเพราะว่าคุณเป็นคนน่ารักมากพี่ก็เลยอยากจะลองให้รางวัลกับน้องเป็นคำขอบคุณสำหรับน้ำใจ
อ๋อ
ที่น้องให้มาคือน้องไม่ยังไม่เห็นหน้าพี่เลยนะน้องก็รีบตกลงว่าได้ครับอะไรเงี้ยคือน่ารักมากพี่ขอถามน้องนิดนึงว่าตอนนี้ที่บ้านน้องเป็นยังไงบ้างอะครับ
ได้ครับ ก็เลี้ยงดูพ่อกับเอ่อแม่ครับเพราะว่า
อืมครับ
แม่แยกทางกัน
อืมเขาแยกทางกัน
ใช่
แล้วเท่ากับว่าตอนนี้น้องก็คือต้องดูแลที่บ้านทั้งหมด
ใช่
ประมาณนี้เนาะแล้วน้องเคยฝันไหมว่าแบบเฮ้ย ถ้าวันหนึ่งเราได้ของสักอย่างหนึ่งสมมติเป็นรางวัลจากพี่เดวิดอะ
ฮะ
เราอยากได้อะไรมีไหมตอนนี้สิ่งของสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราอยากได้
ตอนนี้ยังยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้อ่ะน้องมีไหมแบบเฮ้ยเราเล็งรองเท้าคู่นี้ไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ใช่ อ๋อ
มีคิดไหม
จริงๆผมไปไอเก็บเงินที่จะไปเที่ยวเชียงรายครับไปเที่ยว
หรอ
ใช่ผมเป็นคนชอบขับรถเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็เลยมาขับแก๊ป
อืมครับ
ใช่
แล้วค่าน้ำมันไปเชียงรายประมาณเท่าไหร่
เมื่อก่อนผมไปแม่ฮ่องสอนก็ประมาณไปกลับก็ห้าร้อยเนี่ยครับ
ห้าร้อย
ใช่
อืมถ้าไปกับห้าร้อยค่ากินค่าอยู่เป็นยังไง
ใช่ ถ้ากินผมไปไปไปแบบไปรีสอร์ทไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คืนก็คืนแปดร้อยประมาณนั้น
งั้นเดี๋ยวพี่ขอให้น้อง สองพัน บาท
โอ้
ถือว่าพี่เลี้ยงค่าไปเชียงใหม่เฮ้ยเชียงรายดิ <laughs> คือคือพี่อยากจะแบบทำคลิปนี้จริงๆเพราะว่า คือน้องมีน้ำใจมากๆเลย
ครับ
ช่วยคนที่ไม่รู้จัก
ครับ
น้องจะแบบว่าเฮ้ยไม่รู้จักพี่แล้วคือ ยินดีมาช่วยขนาดนี้คือพี่บอกเลยว่าน้องน่ารักมาก สองพัน บาท โอเคไหมนี่คือค่าทริปไปเชียงรายของน้อง นะแล้วพี่อยากจะแบบขอบคุณน้องสำหรับน้ำใจความน่ารักของน้องแล้วก็ขอให้น้องเป็นคนอย่างนี้ต่อไป
ครับ
นะมีคนขอช่วยเหลือก็ช่วยเขาแบบนี้น่ารักมากนะครับขอให้น้องโชคดีแล้วก็ขอให้การงานเจริญรุ่งเรือง
ครับ
โอเคไหมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะโชคดีน้อง ครับเอามาถ่ายรูปกัน แล้วความพีคของคลิปนี้คืออะไรรู้ป่ะคือเมื่อทดสอบน้องเขาแล้วให้เงินไปแล้วอะไรก็แล้วกูก็ต้องนั่งแบกเก้าอี้กลับบ้าน เหนื่อยสุดอะไรสุดแต่ดีใจน้องเขาได้เงินพี่แฮปปี้มากตามนั้นคือจบไปแล้ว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 สวัสดีครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ